สวัสดีนะจ๊ะทุกคน 안녕하세요 여러분 사랑합니다 รักทุกท่านนะทุกคนนะคะพี่แจง kusuma in Korea จากคุยเฟื่องเรื่องเกาหลีนะจ๊ะนี่ทำมาทำกิมจิแตงร้านกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเครื่องปรุงมันมีอะไรบ้างนะคะมันก็อันหลักก็คือนะคะแตงนะคะอันนี้แตงนี่คือก็คือเอ่อไว้คือแช่น้ำเกลืออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แจงจะทำแตงทั้งหมดห้าลูกแล้วก็จะทำวิธีการทำแตงให้ดูนะคะอันนี้ยังไม่ทำเดี๋ยวก็จะวิธีการทำแล้วก็หั่นและวิธีการทำแบบไหนนะคะเครื่องปรุงมันก็จะเหมือนกิมจิเลยนะคะก็จะมีไอตัวนี้เป็น ผักกุยช่ายนะคะกุยช่ายพี่แจงก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะเอาพอดีคำเลยนะคะแล้วก็หัวหอมนะคะหัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีตัวแครอทนะคะพี่แจงหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือเป็นเป็นแต่งสีสันนะคะ ถ้ามีพริกป่นเกาหลีประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะพี่แจงใช้แตงห้าลูกนะคะและมีกระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับนะคะห้ากลีบนะคะแล้วก็ขิงนะคะขิงสักนิดนึงนะคะ แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะคะแต่มันต้องใส่นะคะนี่คือเครื่อง กิมจิมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ กุ้ง กุ้งดองนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นน้ำปลานะคะอืมแล้วก็มีแป้งมันนะคะแป้งมันอันนี้คือ พี่แจงทำทำเป็นแป้งเปียกเรียบร้อยแล้วนะคะคือเอาน้ำร้อนนะคะแล้วก็ประมาณอันนี้ใช้ช้อนโต๊ะเดียวนะคะต้มน้ำร้อนให้เดือดนะคะแล้วก็เอา เอาแป้งนะคะประมาณช้อนหนึ่งละลายน้ำก่อนนะคะละลายน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็เทใส่น้ำอุ่นนะคะเนี่ยค่ะช้อนหนึ่งก็ใส่น้ำอุ่นที่เราต้มไว้นะคะทีนี้ก็กวนกวนสักนิดนึงให้มันใสขึ้นมาอย่างนี้นะคะเกลือนี่คือไว้ไว้แช่แตงตัวนี้นะคะเพื่อจะให้มันให้มันน้ำมันออกแล้วก็สามารถเก็บถนอมในอาหารได้นานนะคะโอเควิธีการทำแตงนะคะปลายมันต้องตัดออกก่อนนะคะอย่างนี้นะคะ แล้วแต่แตงแล้วกันนะคะว่าเรามันมีส่วนสัดส่วนประมาณแค่ไหนนะคะแบ่งเป็นสามส่วนแล้วกันนะคะจะแบ่งครึ่งหรือเอาทั้งลูกก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่แล้วกันนะคะ โอเคพี่แจงก็จะแบ่งเป็นสามแล้วกันนะคะจะได้กินง่ายๆนะคะ อย่างนี้นะคะทีนี้นะคะแล้วเราก็ ผ่าอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะผ่าเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะแล้วทีนี้ในช่วงระหว่างตรงรอยตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้เราผ่าอีกรอบหนึ่งอย่าให้มันขาดนะคะ อย่าให้ขาดจากกันนะคะ เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะฟังสีนะคะนี่ฟังสีนะคะเวลาเอาเราผักใส่นะคะแล้วแช่น้ำเกลือมันจะได้ง่ายนะคะอย่างนี้นะคะ พอ พอทำได้กันอยู่เนาะมันก็คงไม่ยากนะคะ นะคะ ทีนี้ก็เหมือนกันค่ะเหมือนกันเลยค่ะ โอเค โอเคนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้พี่แจงต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เกลือนะคะประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะน้ำมันเดือดเรียบร้อยนะคะพี่แจงก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไป นะคะแล้วก็ละลายละลายเรียบร้อยนี่ปิดนะคะ ปิดเรียบร้อยนะคะปิดแก๊สอย่าลืมปิดแก๊สนะคะทีนี้เอาแตงลงไปเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะอันนี้ทิ้งไว้นะคะทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีแล้วเราค่อยมาล้างออกนะคะล้างประมาณสักสองน้ำนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาปรุงกันต่อนะคะเตรียมเครื่องปรุงนะคะอันดับแรกนะคะก็จะมีพริก นะคะใส่เข้าไปเลยค่ะเราเตรียมเรียบร้อยทุกอย่างตวงเรียบร้อยแล้วนะคะกระเทียม ขิงนะคะ แล้วก็ กุ้งดองนะคะกุ้งดองฝอยนะพี่แจงก็จะใส่น้ำปลานะคะ อันนี้น้ำปลาเท่าๆกันกับตัวกุ้งอะนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มเพราะว่า ต้องระวังนิดหนึ่งให้มันเค็มแค่ปลาแรมปลาแรมนะคะกิมจิเพราะว่ามันต้องเวลาผักเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วมันก็จะพอดีก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนอันนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ ผัก นะคะ ผักต่างๆเลยค่ะใส่เข้าไปหมดเลยแครอทแล้วก็หอมหอมใหญ่นะคะกุยช่ายพี่แจงใส่กุยช่ายสักนิดหนึ่งนะคะพอดีทิ้งไว้นานไม่ได้ซื้อมาเท่าไหร่ก็ใส่หมดเลยนะคะไม่ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าแตงใส่ใส่เยอะก็ได้เพราะว่าแตงมีน้อยเราก็กินผักได้อันนี้นะคะมันจะเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะต้องคลุกเคล้าทีนี้ อันนี้นะคะเวลามันเจอไอตัวแป้งนะคะถ้ามันเจอผักเจออะไรน้ำพวกนี้มันจะละลายนะคะมันจะเป็นเป็นน้ำนะคะแต่ตอนนี้มันโอเคมันอาจจะจับกันเป็นก้อนนะคะจับกันเป็นก้อนมันก็จะ นิดหนึ่งถ้าเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะมันก็จะโอเคเลย จะกินสดๆหรือว่าทิ้งสักวันสองวันเพื่อให้มันลดรสชาติให้มันกลมกล่อมก็ได้นะคะไม่เป็นปัญหานะคะ นี่แหละค่ะ ร้อยแล้วนะคะคืออยากให้มันมีน้ำเยอะนะคะเวลาเพราะว่าแตงมันมีน้ำอยู่แล้วพยายามจะไม่ให้มีน้ำอยู่แล้วพี่แจงก็พยายามจะไม่ให้มีน้ำนะคะ เนี่ยค่ะคือเรียบร้อยแล้วคลุกเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือเรียบเรียบร้อยหมดแล้วอันนี้คือเข้ากันนะคะยิ่งปกติต้องคลุกไว้เรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาทีนะคะให้ตัวพริกมันแดง แดงมากกว่านี้นะคะ อืมให้มันคือยิ่งถ้ามันอิ่มน้ำอิ่มเครื่องอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งแดงนะคะถ้าทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวพี่แจงลองชิมดูนะคะ ชิมลองดู อืม ปลาแรมปลาแรมแล้วค่ะพอดีเลยค่ะใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะใส่ตามซอกอย่างนี้นะคะ ใส่ตามซอกอย่างนี้ ค่ะ เนี่ยอย่างนี้นะคะ เดิมนะคะใส่อย่างนี้ใส่ตามช่องต่างๆของแตงนะคะ แตงมันจะนิ่มใช่ไหมคะถ้าเราแช่เสร็จเรียบร้อยอ่ะ น้ำอย่าทิ้งทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะคะล้างให้ประมาณสักสองน้ำนะคะล้างเรียบร้อยก่อนจะก่อนที่เราจะเอามาหั่นเราก็ต้องล้างก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะล้างแล้วทีนี้แล้วทีนี้แช่น้ำเกลือนะคะเมื่อน้ำน้ำเกลือที่เมื่อพี่แจงต้มเมื่อกี้นะคะ เราก็อย่าลืมนะคะ แช่ประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ออกแล้วก็ล้างนะเป็นเป็นน้ำเกลือนะคะล้างออกสักสองน้ำนะคะ อย่าลืมนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปอย่าแช่นานเกินกว่านั้นนะคะวางไว้อย่างนี้นะคะโอ้น่ากิน พี่แจงชิมดูนะคะโอ้โหรสชาติพอดีมากๆเลย นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะเราหั่นอย่างนี้ใช่ไหมคะเมื่อกี้หั่นเป็นเป็นสี่เหลี่ยมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเห็นไหมคะก็ใส่ตามซอกนี้เลยค่ะ มันก็จะ มันก็จะพอดีเลยค่ะเราก็ใส่เข้าไปยัดเข้าไปอย่างนี้นะคะ ยัดเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ อืม อืมแล้วฝั่งนี้นะคะเนี่ยฝั่งนี้ที่เราผ่าอีกข้างหนึ่งนิดหนึ่งก็ใส่เข้าไปเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ วางเข้าไป นะคะ ถ้าเราจะกินสดประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้เราก็เอามากินดูนะคะถ้าพรุ่งนี้มะรืนนี้โอเคกินได้อันนั้นคือมันเริ่มเริ่มเป็นเป็นการดองแล้วนะคะก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงล้างสองน้ำเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งให้น้ำเอาเอาเอาตั้งอย่างนี้นะคะให้น้ำมันไหลออกให้หมดเลยนะคะมันจะต้องไม่มีน้ำนะคะไม่งั้นมันน้ำเจิงนองอย่างนั้นอ่ะคือกิมจิถ้ามันมีน้ำเกินมากเกินไปมันรสชาติมันจะไม่กลมกล่อมนะคะมันจะจืดๆยังไงไม่รู้นะคะไม่อร่อยนะจ๊ะ ลองทำกันดูนะคะวันนี้พี่แจงก็พี่แจงจะพอพอก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะนานเกินไปก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ แตงกิมจินะคะโอ้น่ากินมากค่ะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวใส่ให้เต็มเพราะว่าพี่แจงทำมาทั้งหมดห้าลูกนะคะห้าลูกใหญ่เดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพี่แจงก็จะมาใส่ตรงนี้ให้หมดเลยนะคะพี่แจงก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะเป็นอย่างไรบ้างถูกอกถูกใจกันบ้างไหมนะคะพี่แจงก็ขอฝากเพจด้วยนะคะ kusuma in Korea กับคุยเฟื่องเรื่องเกาหลีนะคะทั้ง Facebook และก็ YouTube ด้วยนะคะค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าชอบนะคะพี่แจงก็ แล้วแต่นะคะก็ ฝากเป็นกำลังใจพี่แจงจะได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆมาให้ฟังกันมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะโอเควันนี้พี่แจงก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะพี่แจงก็รักทุกคนรักทุกท่านรักทุกคนเสมอนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพดีและก็แข็งแรงนะคะ 그럼 오늘 안녕히 계세요. 시청해 주셔서 감사합니다. 사랑합니다. 바이바이.